เจ้าไมค์ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Ulanzi AM18 ตัวนี้เป็นไมค์แบบไร้สายแบบ 1 ตัวรับ 2 ตัวส่ง โดยจุดเด่นของมันเนี่ยก็จะรวบรวมฟีเจอร์ที่คนยุคนี้ต้องการใช้งานกัน เดี๋ยวมีอะไรกันบ้างเรามาแกะกล่องกันเลย เราจะเห็นคู่มือตัวไมค์เนี่ยจะเป็นกล่องทรงสี่เหลี่ยมเป็นเคส ซึ่งเคสตัวนี้จะมาพร้อมแบตเตอรี่ในตัวสำหรับการชาร์จตัวไมค์ด้วย โดยตัวกล่องจะมีไฟแสดงสถานะแสดงระดับแบตเตอรี่ของตัวกล่องอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีช่องชาร์จด้านหลังเป็นแบบ USB Type C ตัวกล่องเปิดมาเราก็จะเห็นตัวไมค์เลยจะมีตัวรับสัญญาณเป็นรูปทรงแบบนี้แนวนอนมาพร้อมหน้าจอ LED แบบ touch screen ได้ แล้วจะมีตัวไมค์2ตัว พวกนี้จะเป็นไมค์แบบ clip on ขนาดเล็ก เดี๋ยวดู accessory ก่อน เดี๋ยวเราเข้ามาว่ากันเรื่องที่ตัวไมค์นะ ก็จะมีตัว windshield สำหรับใส่กับไมค์ให้มา 2 ตัว ก็จะเจอถุงสำหรับเก็บไมค์ผ้ากำมะหยี่แบบดีเลย 1 ใบ ทีนี้ในส่วนของสายสัญญาณเชื่อมต่อให้มาค่อนข้างครบเลยนะตัวนี้ อย่างแรกเลยครับ จะเป็นสาย TRS 1 ด้าน อีกด้านหนึ่งจะเป็น Lightning จะเป็นสายที่ต่อกับสมาร์ทโฟนที่เป็นระบบ iOS ต่อมาสาย Type C ไมค์ตัวนี้เวลาเราต่อกับ Type C เนี่ยเราจะไม่ได้ต่อผ่านช่อง TRS นะจะต่อแบบ Type C to Type C เลยสำหรับการใช้งานกับสมาร์ทโฟนที่เป็น Type C หรืออุปกรณ์อย่างอื่นที่รองรับไมค์ที่ใช้พอร์ตเชื่อมต่อแบบ Type C ต่อมานะครับจะเป็นช่องพอร์ต TRS 3.5 มิลลิเมตร 2 ช่องใช้งานกับกล้องที่ใช้เป็นระบบ 3.5 มิลลิเมตรต่อมาเป็นสาย Type C แต่อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น USB Type A สายตรงนี้จะไว้ใช้เชื่อมต่อกับพวกคอมพิวเตอร์ต่างๆสำหรับอุปกรณ์เชื่อมต่อก็จะประมาณนี้ เราดูที่สายเนี่ยจะเห็นแล้วว่าการเชื่อมต่อรองรับเนี่ยแทบจะใช้ได้ทุกอุปกรณ์เลยไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์กล้องต่างๆ สามารถรองรับได้หมดเลยนะประมาณนี้สำหรับสายเชื่อมต่อแล้วก็ accessory ต่างๆ เดี๋ยวไปดูที่ตัวไมค์ครับ เจ้าตัว AM18 จะเป็นไมค์แบบไร้สายตัวส่งสัญญาณผ่านคลื่นแบบ Wi-Fi 2.4 GHz ระยะทำการอยู่ที่ 100 เมตรในที่โล่งเป็นแบบ 2.4 ถ้าสังเกตหน้าตาขนาดค่อนข้างเล็กพกพาง่าย ด้านบนตัวไมค์จะมีหน้าจอ LED แสดงสถานะการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวแบตเตอรี่การเชื่อมต่อ แล้วก็เกณฑ์สัญญาณของตัวไมค์ตรงนี้จะมีหน้าต่าง LCD บอกหมด ด้านแถบ taskbar ด้านบนจะมีบอกสัญญาณคลื่นของไมค์เนี่ยว่าตอนนี้สัญญาณเป็นยังไงบ้าง ดูเป็นขีดๆเหมือนคลื่น Wi-Fi มือถืออะไรประมาณนี้ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นสถานะแบตเตอรี่ ด้านล่างจะบอกสถานะการเชื่อมต่อตอนนี้ผมหยิบไมค์มา 1 ตัวเนี่ยมันจะขึ้นกราฟไมค์แค่อันเดียว แต่เมื่อไหร่ผมหยิบไมค์มา 2 ตัวปุ๊บมันก็จะขึ้นสัญญาณไมค์เป็น 2 ตัวละ และทั้งอันนี้นะครับมันยังบอกสถานะแบตเตอรี่ของไมค์เนี่ยแต่ละตัวด้วยแยกกัน นอกจากนี้ครับตรงด้านข้าง 2 ฝั่งเนี่ยจะมีปุ่มตรงนี้คือปุ่มอะไรปุ่มสำหรับการ mute ไมค์แต่ละตัว เลือกเปิดปิดไมค์ได้ว่าจะใช้ไมค์ตัวไหน อย่างตอนนี้ผมกดทางด้านขวามือปุ๊บสังเกตตรงรูปไมค์ขวามือก็จะทำการปิดทันที กดอีกทีเปิดขึ้นกราฟเสียงก็จะขึ้น เลือกเปิดปิดได้ครับเราต้องการเปิดให้กลับมาปกติก็สามารถกดได้ ตรงนี้ใช้งานง่ายมาก ต่อมานะครับทางด้านซ้ายมือนะจะมีปุ่ม 1 ปุ่มลักษณะทรงกลมแบบนี้ อันนี้ก็คือตัวล็อกการควบคุมการทำงานของตัวไมค์ทั้งหมดโดยการกด 1 ครั้ง กด 1 ครั้งจะเป็นรูปกุญแจขึ้นที่หน้าจอเนี้ยหมายความว่าเราจะไม่สามารถตั้งค่าได้เลย จนกว่าเราจะกดปลดล็อกตรงนี้ ซึ่งตรงหน้าจอตรงแถบ taskbar นะด้านบนมีรูปกุญแจอยู่ ถ้าเราเห็นรูปกุญแจอยู่คือล็อกอยู่ เราก็ทำการกดปุ่มล็อกออกไมค์ใช้งานได้ปกติ ถัดมาจะมีช่อง USB Type C ตรงนี้สำหรับการเชื่อมต่อไมค์ที่แบบเป็น Type C หรือว่าเสียบ USB เข้าคอมเสียบเข้า Type C ตรงนี้ ด้านล่างตัวไมค์จะมีแถบ connector ตรงนี้ 4 เขี้ยว ตรงนี้ไว้สำหรับทำอะไร เวลาชาร์จแบตเตอรี่ผ่านตัวกล่องจะมีหน้า contact ตรงนี้ด้วยนะครับ ถัดมาด้านขวามือจะมีช่อง 3.5 มิลลิเมตร2ช่อง ช่องแรกมีสัญลักษณ์รูปหูฟังเนี่ยก็คือช่องมอนิเตอร์สำหรับการเสียบหูฟัง อีกช่องหนึ่งจะเป็นช่องเชื่อมต่อเข้ากับตัวอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกล้องคอมพิวเตอร์หรืออะไรที่ผ่าน 3.5 มิลลิเมตรคือง่ายว่าช่องสัญญาณ output นั่นเอง และที่นี้ครับด้านหลังของตัวไมค์จะเป็นแบบตัวคลิปเป็นคลิปแบบนี้ เวลาเราต้องการไป mount กับ hot shoe ต่างๆเราก็สามารถเสียบเจ้าตัวคลิปตรงนี้เข้ากับ hot shoe mount ต่างๆ ก็คือใช้ตรงนี้ฟังก์ชันปุ่มพวกต่างๆ ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูที่ตัวไมค์ครับว่ามีอะไรบ้าง ทีนี้มาดูในส่วนของตัวเมนูของจอที่หน้าจอ LCD ว่ามีการตั้งค่าอะไรได้บ้าง อย่างแรกให้สังเกตตรงแท็บตัวไมค์ AM18 เนี่ยจะแบ่งแท็บการ control เป็น 3 หมวดหลักๆ แท็บแรกก็คือสถานะของตัวรับสัญญาณ ส่วนแท็บล่างเนี่ยครับก็เป็นสถานะของไมค์แต่ละตัวว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ เสียงเข้าไหม gain boost อยู่เท่าไหร่ ตอนนี้จะมีแจ้งบอกหมด ด้านบนก็จะบอกสัญญาณของไมค์แต่ละตัวนะครับว่ารับสัญญาณเท่าไหร่ โหมดการใช้งาน สถานะแบตเตอรี่ เราก็จะเห็นสถานะแบตเตอรี่ของแต่ละตัวแยกกันหมดเลย โหมดก็จะมีหลายโหมดสำหรับเจ้าตัวนี้ ทีนี้อย่างแรกครับเราสามารถปรับตั้งค่าได้นะ โดยการที่เราสไลด์หน้าจอลง ปัดลงมาจะมีหน้าจอ ซึ่งจะมีหมวดเมนูแยกเข้าไป สามารถสไลด์ปัดได้ ก็จะมีโหมดแรก โหมด 2 โหมด 3 โหมด 4 4 โหมด โหมดแรกคือโหมดของ mono mono คืออะไร ง่ายๆเลยหลักการก็คือว่าเสียงจากไมค์ทั้งสองซ้ายและขวาเนี่ยจะรวมกันเป็นลายเดียวกันเลย ไม่ได้แยกซ้ายขวา เป็นลายเดียวกัน โหมดสเตอร์คือโหมดอะไร ตรงนี้คลื่นเสียงที่ได้จะแบ่งเป็น 2 กราฟ กราฟซ้ายและขวา ตรงนี้สเตอร์ข้อดีคือยังไง ในกรณีที่พิธีกร 2 คนเสียงไม่เท่ากัน คนนึงดังกว่าอีกคนเนี่ย เราอัดเป็นสเตอร์เราสามารถไป balance ได้ ถ้าเป็น mono เนี่ยมันจะทำอะไรกับมันไม่ได้ละ เป็นสเตอร์เราสามารถไป balance ได้ ต่อมาเป็นโหมด safety safety คืออะไร ตรงนี้ครับโหมด safety เนี่ยจากที่ผมลองนะ โดยหลักการมันจะเหมือนว่าพยายามปรับ gain ให้เท่าๆกันทั้ง2ไมค์เสียงที่ได้เนี่ยก็ง่ายๆเหมือนเป็นสเตอร์นี่แหละเพียงแต่ว่าจะหรี่ gain อะไรให้มัน balance กัน ตรงนี้จะมี 3 โหมด การออกจากโหมดนี้ให้เรากดปัดขึ้น ต่อมาส่วนที่2 volume ตรงนี้ไม่ใช่ volume ของตัวไมค์นะครับต้องแจ้งก่อน ตรงนี้คือ volume ของตัวช่องหูฟัง ในกรณีที่เราต้องการให้เสียงของหูฟังมันดังขึ้น เราสามารถ boost ขึ้นได้ ตรงนี้จะมีเปอร์เซ็นต์ให้ปรับเลยว่าเราเปิดกี่เปอร์เซ็นต์ง่ายๆว่าเปิดที่ 25 50% 75% 100% ตัวหูฟังเนี่ยสามารถปรับระดับได้ 4 ระดับความดังของหูฟังนะ ตรงนี้ ต่อมา gain gain คือง่ายๆ input ของสัญญาณของไมค์ว่าต้องการให้มัน boost บวกกี่ dB หรือว่าลดได้ นอกจากเพิ่มแล้วตัวนี้สามารถลดได้ด้วย ตรงนี้จะแบ่งแยกไปเลย แยกซ้ายแยกขวาเลยของแต่ละไมค์สามารถกด boost ได้กดลดได้ ในกรณีที่คนใช้งาน 2 คนเนี่ยเสียงไม่เท่ากันเราสามารถ balance gain ตรงนี้ได้ก่อนบันทึกเสียง ต่อมาครับหน้า setting มีอะไรบ้าง อย่างแรกคือ brightness คือความสว่างของ LCD หน้าจอ LCD สามารถปรับตั้งได้ ต่อมา language คือภาษาสามารถตั้งภาษาได้ ภาษาของเมนูการใช้งานนั่นเอง ต่อมา time time คือวันที่ตั้งไว้เพื่ออะไร ในนี้ที่เราตั้ง time ไว้เนี่ยเวลาเรากดบันทึกเสียงที่ตัวรับมันก็ขึ้นวันเวลาที่เรากดบันทึกเอาไว้ด้วย ตรงนี้เป็นข้อดีว่าในกรณีที่เราไม่รู้ไฟล์เนี้ยเราอัดเมื่อไหร่เวลาไหน ให้เรามาตั้งวันเวลาตรงนี้เนี่ยมันจะเก็บ time code ไว้ด้วย ตรงนี้ก็ทำให้เราง่ายกับการใช้งาน ต่อมานะครับก็คือการรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมด อีกหน้าหนึ่ง about ตรงนี้ก็จะบอกว่าตัวไมค์เนี่ยทั้งตัวไมค์รับสัญญาณส่งสัญญาณตอนนี้เวอร์ชันเป็นเวอร์ชันอะไร ถ้าในการมีอัปเกรดเราก็ดูที่หน้าเว็บสามารถอัปเกรดเฟิร์มแวร์ของตัวเวอร์ชันใหม่ได้ อันนี้ก็คือหน้าเมนูการใช้งานหลักๆ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการใช้งานเสียงว่าเสียงที่ได้จะเป็นยังไง ระยะสัญญาณที่ได้ไกลไหมโหมดแต่ละโหมดแตกต่างกันยังไง แล้วก็มีตัวอย่างว่าถ้าเรา กดบันทึกเสียงที่ตัวไมค์อย่างเดียวเลยเนี่ยเสียงที่ได้แตกต่างจากการที่ไมค์ที่ส่งสัญญาณออกมาไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมมาส่วนในการทดสอบเสียงตัวไมค์ Ulanzi AM18 อย่างแรกเราที่จะทำการทดสอบคือเรื่องของโหมดของการรับเสียงตัว AM18 มีด้วยกัน 3 โหมด โหมดแรกคือ mono โหมด2สเตอริโอแล้วก็โหมดที่ 3 เป็น safety ตอนนี้ที่คุณได้ยินอยู่เป็นโหมด mono เสียงที่ได้จะเป็นยังไงครับปกติเนี่ยถ้าพูดคนเดียวเราก็จะไม่รู้นะคือง่ายๆว่ามันไม่ได้แยกซ้ายขวาทีเนี้ยผมให้น้องอีกคนนึงเนี่ยเขาต่อไมค์เหมือนกันแต่ตัวเนี้ยก็คือโหมด mono เวลาน้องเขาพูดเนี่ยเสียงมันจะเท่ากันซ้ายขวาเลยเดี๋ยวลองให้น้องปอเนี่ยลองคุยกับน้องปอวันนี้มา test ไมค์รุ่นไหนครับ
AM18 ของ Ulanzi
ตอนนี้เราเปิดที่โหมด mono นะครับเสียงที่ได้เนี่ยประมาณนี้เดี๋ยว
ใช่ครับ ก็ประมาณนี้
ให้น้องปอเนี่ยลองพูดเสียงผมกับเสียงน้องปอเนี่ยแยกซ้ายขวาหรือเปล่าเพราะถ้า mono เนี่ยทั้งสองข้างจะได้ยินทั้งกันเช่นผมนับ1น้องปอก็จะบอกว่า
2 4
3 5 7 9โอเคอันนี้โหมด
6 8 10
mono เดี๋ยวไปดูโหมดสเตอริโอกันว่าแยกเสียงยังไงตอนนี้เปลี่ยนเป็นโหมดสเตอริโอแล้วนะครับสเตอริโอคือการแยกเสียงลำโพงซ้ายขวาเลยเดี๋ยวลองดูว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยตอนนี้เป็นสเตอร์จริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวจะ test กับน้องปอนะครับผมเนี่ยน่าจะอยู่ฝั่งซ้ายมือน้องปอน่าจะอยู่ขวาผมนับ1
2 4 6
3 5ประมาณนี้สำหรับโหมดสเตอริโอเดี๋ยวต่อไปไปดูโหมด safety ว่าต่างจาก mono สเตอร์ยังไงต่อมานะครับเป็นโหมดสุดท้ายซึ่งปกติไมค์พวกที่ต่อสมาร์ทโฟนปกติจะไม่มีโหมดนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ mono สเตอร์ตัวนี้เป็นโหมด safety safety เนี่ยคืออะไรก็คือตัวนี้มันจะลด gain ลงมาหน่อยเพื่อให้เสียงเนี่ยไม่ peak จนเกินไปพูดง่ายๆว่าเสียงที่อัดมาเนี่ยตามชื่อมันเลยคือ safety ใช้งานได้แน่นอนเพราะบางครั้งบางคนเนี่ยที่ใช้ไมค์ประเภทนี้เจอปัญหาว่าเสียงดังเกินไปบ้างอะไรไปบ้างทีนี้เดี๋ยวลอง test เสียงว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ1 3 5 7
2 4 6 8 10
9ประมาณนี้สำหรับโหมด safety ครับแนะนำเลยใครใช้ไปในสถานการณ์ที่ลำบากลำบากในการเก็บเสียงใช้โหมดนี้ครับอุ่นใจแน่นอนในส่วนของการทดสอบระยะไมค์เจ้าตัว Ulanzi AM18 อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง test ให้เห็นว่าเวลาไมค์มันห่างไกลกันเนี่ยการรับสัญญาณยังดีอยู่ไหมนะครับโดยตัวนี้ทำให้เห็นผลของการทดสอบง่ายๆผมจะแบ่งเป็นโหมดสเตอร์แล้วเดี๋ยวให้น้องปอเนี่ยอีกคนหนึ่งเดินไประยะไกลแล้วฟังนะครับว่าเวลาอยู่ไกลเนี่ยสัญญาณมันขาดหายยังไงนะครับเดี๋ยวลองฟังดูครับผม
ตอนนี้ผมจะเริ่มเดินถอยหลังแล้วนะครับ วัดจากระยะดูนะฮะว่าตอนนี้ระยะห่างแค่ไหนที่ตัวไมค์จะหลุดนะฮะเดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็พูดไปเรื่อยๆว่าสัญญาณเป็นยังไงบ้างชัดเจนไหมนะครับเดี๋ยวผมขอหันหน้าเดินหันหลังให้ไมค์นะฮะ
เป็นยังไงบ้าง นี่เริ่มไกลแล้วนะประมาณ10 เมตร
มาดูกันนะครับว่าในระยะที่ผมเดินเนี่ย
ตรงนี้ระยะที่10 เมตรนะครับ ดูว่าเสียงหลุดไหม
ตอนนี้น่าจะประมาณ10 เมตรได้แล้วครับ
ซึ่งข้อเสียนะครับไมค์ wireless ประเภทนี้ clip-on ตัวเล็กอย่างเงี้ยหลายๆคนคงจะเจอเหมือนกันก็คือว่า
เสียงยังคงชัดเจนอยู่หรือเปล่านะครับ ผมจะเดินไปเรื่อยๆโอ้
เดินหันหลังบางทีมันจะดับ
ไกลเลยทีเดียว
ลองดูนะครับเสียงที่ได้เป็นไง
ค่อนข้างไกลอยู่ โดยระยะตรงนี้น่าจะเกิน 30 เมตรแล้วนะครับ ผมจะเดินออกไปหน้าหมู่บ้านเลยนะฮะ ยังชัดเจนอยู่ใช่ไหมครับ เพื่อนๆ โดยระยะก็ประมาณ 30 เมตรเนาะ ตอนนี้น่าจะ 40 เมตรได้แล้วครับเดี๋ยวให้ดูทีมงานนะฮะว่าอยู่ตรงนู้นเลยเห็นไหมฮะ
หลุดไหม อย่างที่บอกครับเสียงค่อนข้างไกลเลยทีเดียว
ตัวเล็กๆเลยนะฮะ เอาเป็นว่าระยะนี้แล้วกันนะครับ
นะครับจากตรงนี้นะครับระยะ
40 เกิน 40 เมตรนะฮะเดี๋ยวผมจะเดินกลับนะฮะ
จะน่าจะเห็นกันแล้วนะครับว่าค่อนข้างไกลนะครับผมว่าจริงๆเนี่ย
นะครับ
ระยะที่น้องเขาเดินเนี่ย
สัญญาณยังคงชัดเจนไหมครับเพื่อนๆ
เกินการใช้งานละกับสำหรับการใช้งานปกติทั่วไปสำหรับไมค์ segment นี้นะต้องบอกไว้ก่อนไมค์ราคาประมาณนี้
ผมเดินกลับไปแล้วนะฮะ
เรื่องของสัญญาณไม่น่าเป็นที่กังวลละถ้าถามผมนะเพราะว่าจากที่ทดสอบค่อนข้างไกลเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวลองมาดูอีกโหมดนึงนะครับก็คือว่าผมจะทดสอบคือว่า
ตอนนี้กำลังเดินกลับไป เสียงยังคงชัดเจนไม่ขาดไม่หายใช่ไหมครับ
เทียบกันนะครับระหว่างเสียงไมค์ตัวเครื่องนะครับกับไมค์ที่เราอัดบันทึกแยกเนี่ย
สำหรับเจ้าตัวไมค์ Ulanzi นะฮะ AM18 ตัวนี้นะครับ
เป็นยังไงกันบ้าง เนี่ย test กันเห็นเลยนะมีเสียงรถวิ่งไปวิ่งมาดูว่าไมค์มันตัดได้ประมาณไหน
มีโหมดใช้งานทั้งหมด 3โหมดนะครับ มีโหมดอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวดูในรายละเอียดได้เลย
นะครับลองพิจารณาดูนะครับแล้วเดี๋ยวดูครับ
นะครับตรงนี้
การบันทึกในตัวเครื่องเป็นยังไง จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบระยะของเจ้าตัวไมค์ Ulanzi AM18 ครับมาในอีกเรื่องนึงครับก็คือเรื่องของการบันทึกเสียงของตัวไมค์เจ้า AM18 เองครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบว่าเสียงที่ได้ตอนนี้ก็คือเราอัดเสียง2ทางเลยที่คุณได้ยินอยู่เนี่ยเป็นเสียงไมค์ตัวกล้องนะครับนี่แล้วผมจะกดบันทึกตรงนี้ให้น้องต่อกดด้วย
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็จะแบ่ง2เสียงเลยเสียงจากตัวกล้องกับเสียงที่เราบันทึกว่ามันต่างกันยังไง ซึ่งข้อดีของไอการบันทึกเนี่ยคืออะไรครับสัญญาณไม่มีคำว่าหลุดแน่นอนเพราะไมค์อยู่กับตัวเรามันก็อัดไปตลอดเวลาตรงนี้บางทีแก้ปัญหาได้บางครั้งเราเจอสัญญาณ
ครับ
Wi-Fi เยอะอาจจะมีคลื่นรบกวนได้ไอการตรงนี้ save เอาไว้ในตัวไมค์ด้วยเนี่ยก็เป็นการ safety อย่างครับเสียงที่ได้ลองดูครับว่าต่างกันยังไงที่ตัวกล้องเนี่ยผมใช้โหมด mono safety นะส่วนตัวไมค์เนี่ยก็คือกดบันทึกเลยแล้วเดี๋ยวเอาเทียบเสียงอันเนี้ย2อันเทียบกันว่าเป็นยังไงเริ่มแรกเนี่ยไมค์ตัวกล้องเสียงประมาณนี้1 2 3
4 5 6 7
ประมาณนี้นะครับจากไมค์ตัวกล้องแล้วเดี๋ยวดูว่าเสียงจากตัวไมค์เสียงเป็นยังไงบ้าง1 3 5 7
2 4 6 8 10
9ซึ่งข้อดีของการบันทึกอย่างที่บอกครับไม่สนระยะจะไปตรงไหนก็ดังตลอด
เดี๋ยวลองหันหลังนะครับ
จะหันหลังหันหน้าเนี่ยเอาง่ายๆไม่ต้องไปนับเลยว่ายังไงเอาแบบเลวร้ายสุดเลยครับไม่เรียกว่าหันหลังหน้าลืมเสียบสายเข้ากล้องเนี่ยคุณก็ยังได้เสียงอยู่อันนี้คือจุดดีเลยนะครับแล้วลองฟังเสียงเปรียบเทียบดูว่าเสียงที่ได้เป็นยังไงระหว่าง2แบบนี้สำหรับการทดลองเสียงของเจ้า AM18 ก็จะประมาณนี้นะครับครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบเจ้าไมค์ Ulanzi ตัวนี้ AM18 ก็จะเห็นหมดแล้วฟังก์ชันฟีเจอร์ว่ามีอะไรบ้างโดยละเอียดเลยนะก็คงจะเป็นข้อมูลให้ผู้ชมเนี่ยตัดสินใจได้นะการเลือกนะครับว่าจะหาไมค์พวกแบบ clip-on อย่างเงี้ยในราคาไม่แพงเจ้าตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับวิดีโอของเจ้าตัว Ulanzi AM18 ยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม